ครับต่อไปก็เชิญคุณศิริกัญญาตันสกุลครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญา ตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะดิฉันเป็นอดีตกรรมาธิการนะคะของกรรมาธิการที่ศึกษาแลนด์บริดจ์ฉบับนี้ค่ะแล้วก็เหตุผลที่ลาออกเนี่ยนะคะก็เป็นเพราะว่าไม่สามารถที่จะให้ความเห็นกับตัวรายงานฉบับนี้ซึ่งแทบจะไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยจากวันที่ดิฉันได้ลาออกมานะคะ ท่านประธานที่เคารพคะ จริงๆเพื่อนสมาชิกได้พูดว่าทำไมการศึกษานี้ถึงได้มีธงมาก่อนล่วงหน้าแต่ดิฉันก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องผิดที่ ที่ทางคณะกรรมาธิการส่วนใหญ่นะคะโดยเฉพาะที่มาจากฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยมีธงมาจากบ้านแล้วว่าเราเนี่ยควรจะทำโครงการนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยเพราะว่ามติคอรอมอเองก็ดีหรือว่าเป็นนโยบายที่กลายเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลไปแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะไม่ได้มีการแถลงนโยบายนี้ต่อรัฐสภาก็ตาม แต่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง กังวลใจนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีธงแล้วก็ตามก็ดูว่าไอ้ ผลการศึกษาที่นำมาสู่ธงนั้นน่ะมันมันถูกศึกษามาอย่างรอบคอบถี่ถ้วนแล้วก็ถูกต้องมีสมมติฐานที่สมเหตุสมผลหรือไม่ค่ะ ดิฉันก็ปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการตามปกติที่จำเป็นที่จะต้องมีการสอบถามกับทางหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำรายงานนะคะของสนขเนี่ยนะคะที่เป็นจุดกำเนิดเป็นสารตั้งต้นของรายงานฉบับนี้อย่างถี่ถ้วนก่อนเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องว่าธงนำที่ทางฝั่งรัฐบาลนั้นได้มอบให้มานั้นเราจะสามารถเดินตามธงนี้ได้อย่างมั่นใจได้อย่างไรนะคะ แต่ดิฉันกลับไม่ได้คำตอบที่ดิฉันต้องการนะคะแล้วก็หลายหลายครั้งหลายหลายวาระที่ได้มีการสอบถามเนี่ยก็ ถูกปิดถูกตัด การสอบถามแล้วก็นำไปสู่การที่สุดท้าย ข้อมูลคำตอบยังไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายกรรมาธิการก็จบเสียก่อนค่ะ ที่ร้ายแรงกว่านั้นนะคะรายงานฉบับนี้เนี่ยกับ ใช้ตัวรายงานสนขโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าก๊อปผิดก๊อปถูกนะคะยกตัวอย่างเช่นในหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะที่เป็นหัวข้อที่ สองจุดหก การศึกษาเปรียบเทียบโครงการคลองไทยกับโครงการ Land Bridge นะคะซึ่ง เปิดฉากมาอย่างเร้าใจนะคะว่าโอ้เราคงจะได้ เรียนรู้อะไรจากการเปรียบเทียบทั้งสองโครงการนี้ แต่สิ่งที่ได้ก๊อปปี้มานะคะจากรายงานของสนขของรายงานฉบับนี้ก็คือ การทำ literature review หรือว่าการทบทวนวรรณกรรมนะคะก็คือไปทบทวนวรรณกรรมของรายงานของสภาพัฒน์ที่ได้ศึกษาทั้งสี่แนวทางไว้แล้วทั้งกรณีฐานกรณี Land Bridge กรณีที่เป็นคลองไทยแล้วก็กรณี จี เอ็ม เอส และในรายงานฉบับนั้นเนี่ยพูดชัดเจนว่าทางเลือกที่สองก็คือ Land Bridge กับโครงการคลองไทยเนี่ยไม่คุ้มค่า แต่รายงานฉบับนี้ก็ตัดมาเพียงแค่เท่านี้แหละค่ะแล้วก็ปิดจบไม่ได้มีการอภิปรายใดๆว่าศึกษาเปรียบเทียบแล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างที่มีกรรมาธิการหลายท่านพูดถึงค่ะว่า รายงานฉบับนี้เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแต่ที่มันร้ายแรงก็คือว่ามันเป็นการตัดแปะความเห็นของหลายๆหน่วยงานที่ได้เข้ามาให้คำชี้แจงกับทางกรรมาธิการ โดยที่กรรมาธิการเองเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะแสวงหาคำตอบ ยกตัวอย่างเช่นหน้า ห้าสิบสองถึงหก ห้าสิบเจ็ด นะคะที่เป็นความคิดเห็นของภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องณวันนั้นที่ภาคเอกชนเข้ามาถาม ทางกรรมาธิการก็ไม่ได้มีคำตอบให้สนข.ก็ไม่ได้มีคำตอบให้กับภาคเอกชนเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ สุดท้ายที่ฉันต้องมาตามสอบถามนะคะในหลายๆประเด็นนะคะจนถึงทุกวันนี้ที่ฉันก็ยังตามสอบถามอยู่ในเมื่อพวกท่านไม่ให้ดิฉันสอบถามในกรรมาธิการ Land Bridge ดิฉันก็จะไปสอบถามในที่อื่นๆในที่สาธารณะในตามสื่อต่างๆรวมไปถึงกรรมาธิการงบประมาณค่ะ และดิฉันได้คำตอบเพิ่มเติมนะคะจากที่พวกท่านกรรมาธิการหลายๆท่านบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจฟังไม่ได้เข้าประชุมหรือว่ามาสายแต่คนอื่นเนี่ยเข้าใจกันหมดนะคะแต่ว่าลองมาดูคำถามที่ดิฉันได้ถามกับทางสนข.แล้วได้คำตอบมาเพิ่มเติมว่าเป็นสิ่งที่ท่านทราบหรือไม่ค่ะ เจ็ดคำถามนะคะยังได้คำตอบไม่หมดแต่ว่าเรามาดูกันว่ามีคำตอบอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้าง คำถามที่หนึ่งค่ะดิฉันก็พูดถึงเรื่องของเส้นทางเดินเรือนะคะว่าเส้นทางเดินเรือที่เป็นคู่ระหว่างเอเชียใต้กับยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางเขาจะมาใช้ Land Bridge ทำไมนะคะ เราได้คำตอบแล้วค่ะท่านประธานในที่สุดนะคะ ทางสนข.ก็ได้มีการส่งข้อมูลให้กับทางกรรมาธิการงบประมาณแล้วก็ทำให้ดิฉันได้มาตัวเลขมาดูณวันนี้ค่ะปรากฏว่าเวลาที่สนข.ทำตัวรายงานนะคะกลับไม่ได้พิจารณาเส้นทางที่เป็นเส้นทางโดยตรงที่เรือแม่จะเดินทางผ่านนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะเส้นทาง เอเชียใต้ยุโรปนะคะก็พิจารณาเฉพาะเชนไนรอตเทอร์ดัมนะคะแล้วก็บอกว่าเชนไนรอตเทอร์ดัมเนี่ยไม่มี เส้นทางตรงหรือว่า direct service นะคะตรงนี้ข้างล่างเชนไนรอตเทอร์ดัมเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่อง existing through ก็คือว่าสายเดินเรือตรงที่ไม่ได้มีการถ่ายลำอันที่สอง existing transshipment ก็คือการเดินทางของเส้นทางเดินเรือที่มีการถ่ายลำและ แอล บี ก็คือย่อมาจาก Land Bridge นะคะท่านประธานท่านประธานลองดู existing transshipment เนี่ยที่เป็นทางเลือกเดียวที่มีอยู่นะคะระหว่าง Land Bridge กับ transshipment เนี่ยท่านประธานจะเห็นว่า ระยะทางในการที่มาเอามาใช้เนี่ยใช้ถึง สองหมื่น กิโลเมตรนั่นก็คือหมายความว่า เส้นทางที่มาจากยุโรปมาเอเชียใต้หรือเอเชียใต้มายุโรปเนี่ยจะต้องมา transit มา transship อยู่ที่สิงคโปร์ก่อนนะคะซึ่งทำให้เส้นทางมันถึงได้ยาวนานแต่อย่างที่ดิฉันถามมาถามแล้วถามอีกว่าทำไมถึงไม่ใช้โคลัมโบแต่ว่าแต่วันนี้ก็ได้รับคำตอบแล้วว่าเพราะว่าเอาตัวเชนไนมาคิดแล้วก็เลยไม่ได้เอาโคลัมโบมาเป็นท่าเรือสำหรับการถ่ายลำที่ตลกมากกว่านั้นค่ะท่านประธานก็คือเส้นทางเอเชียใต้กับ Middle East นะคะพิจารณาจากคู่ port ก็คือเชนไนจูเบลอาลีนะคะกับหรือว่าจูเบลอาลีมาเชนไนปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยมันผิดแน่ๆก็คือค่าระวางเรือนะคะหรือว่า Ocean Freight เนี่ยคิดในกรณีที่เป็น transshipment เนี่ยไว้แค่ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ต่อตู้เท่านั้น ทั้งๆที่ระยะทางเนี่ยมันยาวกว่าการทำการที่เรือแม่วิ่งตรงนะคะเป็น direct service ถึงสองเท่า แต่ว่าค่าระวางเรือกลับลดลง ที่สำคัญท่านประธานพอไปเป็น land bridge เนี่ยลดลงกว่าเดิมอีก จากถ่ายลำมาสิงคโปร์นะคะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์พอมา land bridge แปดพัน กิโลเมตรลดลงมาอีกเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อตู้ แบบนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าความน่าเชื่อถือยังจะเหลืออยู่หรือไม่นะคะส่วน South Asia แอฟริกาเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าแอฟริกาเป็น port ไหนนะคะ ถ้าเส้นทางนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีการเกิดขึ้นจริงหรือว่า สุดท้ายแล้วไม่ได้มีใครมาใช้เส้นทางนี้จริงๆนะคะ ปริมาณสินค้าที่เราประมาณการไว้เนี่ยจะหายไปประมาณเก้าล้านตู้ต่อปี เส้นทางเจ้าปัญหาเส้นทางต่อมานะคะก็คือหน้าต่อไปนะคะ ก็คือ ในเรื่องของหน้าต่อไปเลยค่ะนั่นก็คือในเรื่องของเอเชียตะวันออกกับออสเตรเลียค่ะอันนี้ผิดจังๆเลยนะท่านประธานจากข้อมูลที่ทางสนขให้กับทางกรรมาธิการงบประมาณมาเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าเส้นทางที่เรียกว่า existing transshipment ก็คือการถ่ายลำที่มีอยู่ปกติเนี่ย ไม่มี ไม่มีปกติเขาก็คือใช้เรือแม่วิ่งตรงกันอย่างที่ดิฉันได้อภิปรายไปหลายครั้งหลายหนแล้วพยายามหาคำตอบจากทางสนขว่าทำไมถึงรวมเส้นทางนี้มา วันนี้สนขก็เอามาให้ดูเองว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีใครเขาถ่ายลำกันหรอกระหว่างออสเตรเลียกับเอเชียตะวันออกเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือ เส้นทางที่เรือแม่เดินเป็น direct service เป็นเส้นทาง บริการตรงอยู่เนี่ยนะคะ ใช้ระยะเวลาน้อยกว่าและใช้ต้นทุนน้อยกว่า ถ้าเป็นไปตามที่สนขเนี่ยใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกคัดเลือกเส้นทางเดินเรือเนี่ย เส้นทางนี้เนี่ยมันไม่ควรจะต้องมีมาตั้งแต่ต้นแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะให้ดิฉันต้องถามอยู่ประมาณไม่รู้กี่รอบเนี่ยทั้งในห้องกรรมาธิการทั้งกับสื่อสาธารณะกับกรรมาธิการ กับทางสนขในห้องกรรมาธิการงบประมาณตั้งหลายรอบทำไมในเมื่อในที่สุดตัวเลขมันก็ฟ้องแล้วว่าคุณหยิบมาผิดเส้นทางเดินเรือนี้มันไม่ควรจะต้องรวมตั้งแต่ต้นและถ้าไม่รวมเส้นทางนี้หายไปเน็ตเน็ตค่ะท่านประธาน สองจุดห้า ล้านตู้ต่อปี นี่ยังไม่รวมเรื่องของอาเซียนอะไรอีกนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรเพิ่มเติม ที่น่ากังวลค่ะคำถามถัดมาค่ะคำถามที่หกนะคะเรื่องของการคำนวณการเติบโตของท่าเรือ วันนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมถึงไปใช้การเติบโตของท่าเรือแหลมฉบังกับตันจุงเปเลปัสซึ่งทำออกมาแล้วสูงเวอร์มากนะคะ ทางสนขได้ให้คำตอบในห้องกรรมาธิการงบประมาณบอกว่าไม่ได้ใช้ ทั้งๆที่ในตัวรายงานเนี่ยเขียนชัดเจนว่าใช้การเติบโตจากท่าเรืออื่นๆมาในการประมาณการเขาบอกว่าไม่ได้ใช้แล้วค่ะใช้ จี ดี พี growth แทนก็คือการเติบโตของ จี ดี พี ของประเทศคู่ค้านะคะมาแทนซึ่งแน่นอนว่ามันก็ประหลาดเพราะว่าจริงๆก็ใช้ตัวการเติบโตของ Trade Volume ก็ได้แต่ท่านไม่ใช้ท่านมาใช้ จี ดี พี growth แต่สิ่งที่ประหลาดกว่านั้นก็คือว่าถ้าดูปริมาณสินค้าที่ผ่านท่าเรือมะละกาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันโตเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่การเติบโตของท่าของสินค้าที่มาผ่านท่าเรือของ Land Bridge เนี่ยกลับเติบโตเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าในช่วงห้าปี แบบนี้ฉันไม่รู้ว่ายังจะเชื่อตัวรายงานสนขได้หรือไม่นะคะและรายงานฉบับนี้ที่อ้างอิงรายงานสนขไปเต็มๆแบบนี้เนี่ย แล้วเรายังจะเชื่ออะไรได้อยู่หรือเปล่าอันสุดท้ายนะคะท่านประธานหน้าต่อไปค่ะ การประเมินความคุ้มค่าค่ะตอนนั้นเนี่ยเราก็มีตัวความคุ้มค่าทางการเงินนะคะที่สุดยอดคุ้มมากนะคะสามารถคืนทุนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ปีนะคะโดยที่มีผลตอบแทนทางการเงินอยู่ที่ แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ Excel มาสุดท้ายในท้ายที่สุดนะคะถึงแม้จะไม่ได้จากกรรมาธิการ Land Bridge แต่ก็ได้มาจากกรรมาธิการงบประมาณค่ะแล้วปรากฏว่ารายได้ที่เป็นรายได้จากท่าเรือเนี่ยเวอร์มากนะคะสูงมากค่ะก็คือปีแรกเนี่ยบอกว่าจะได้รายได้จากท่าเรือ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทอันนี้ฉันคิดว่ากรรมาธิการเนี่ยไม่มีใครทราบนะคะกรรมาธิการที่นั่งอยู่ข้างบนยกเว้นที่จะมาจากสนขนะคะถึงจะทราบเรื่องนี้นะคะเพราะว่าในรายงานความก้าวหน้าฉบับที่สองเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะคะที่ฉันอ่านแล้วนะคะไม่มีเรื่องของค่าค่ารายได้ที่มาจากการขายน้ำมันแต่วันนี้มาแล้วค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านแบ่งเป็นรายได้ที่มาจากการขายน้ำมัน ห้าหมื่น ล้านและมาจากรายได้ของท่าเรือเองเนี่ยเพียงแค่ แปดพัน ล้านบาทเท่านั้นเอง ห้าหมื่น ล้านบาทที่มาจากการขายน้ำมันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงท่านประธานลองคิดดูนะคะถ้าเราไม่มีโรงกลั่นเองนะคะกำไรที่เราจะได้จากการขายน้ำมันต่อหนึ่งตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่สิบดอลลาร์ต่อตันเท่านั้นนะคะถ้าจะกำไร ห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยก็คือ จะต้องทำ จะต้องมีการขายน้ำมันมาหนึ่งร้อยสี่สิบล้านตันต่อปี หนึ่งร้อยสี่สิบล้านตันต่อปีนี่คิดเป็นสามเท่าของที่สิงคโปร์ขายอยู่ตอนนี้สี่สิบห้าล้านตันต่อปีค่ะท่านประธาน ก็ หมดคำจะพูดนะคะว่าแล้วเราศึกษาอะไรกันอยู่รายงานฉบับนี้กำลังรับรอง ความผิดพลาดอะไรกันอยู่นะคะแล้วดิฉันกังวลมากจริงๆท่านอาจจะไม่กังวลไม่อายแต่ดิฉันอายเวลาที่นายกรัฐมนตรีต้องออกไปพูดกับต่างชาติเรื่องโครงการนี้โดยที่เนื้อในมันเป็นแบบนี้ค่ะท่านประธาน จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อที่จะเป็นฝ่ายค้านแล้วต้องค้านทุกเรื่องนะคะแต่ว่าเราก็ยังต้องรักษาภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีของเราเอาไว้บ้างค่ะและดิฉันเองไม่ได้มีปัญหาการพัฒนาพื้นที่ภาคใต้และยินดีพร้อมใจที่ถ้าจะมีการ รื้อรายงานของสนขและรื้อรายงานของกรรมาธิการใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยดิฉันก็จะยินดีมากๆและถ้าเกิดสามารถที่จะศึกษาใหม่มีแนวทางใหม่ขึ้นมาแล้วมันคุ้มค่าดิฉันก็ยินดีที่จะสนับสนุนโครงการใหม่นั้นค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับ